สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้เราจะมาดูไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่วันนี้จะเป็นคำเชื่อมนะคะคำว่า さて เป็นคำพูดเพื่อเปลี่ยนหัวข้อสนทนาไปพูดเรื่องอื่น หรือก่อนที่จะทำกริยาอื่นต่อไป หรือใช้ในการชักชวนก็ได้ด้วย มีความหมายว่า เอาละ แพทเทิร์นของประโยคก็ง่ายๆ さて แล้วก็ตามด้วยประโยคที่จะพูดเลยนะคะคำว่า さて เนี่ย นอกจากคำว่า さて ที่ใช้เปลี่ยนเรื่องแล้ว ก็จะมีคำว่า ところで では หรือคำว่า 時にคำเชื่อมเพื่อเปลี่ยนเรื่องภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่า เทงคังนะคะ เทงคังแปลว่าเปลี่ยนเรื่อง มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ さて準備ができましたので急いでやりましょう。さて準備ができましたので急いでやりましょう。แปลว่า เอาละเตรียมตัวเสร็จแล้ว รีบทำกันเถอะคำว่า จุนบิแปลว่าเตรียมตัว จุนบิกะเดคิมาชิตะก็คือเตรียมตัวเสร็จแล้วอิโซอิเดอิโซอิเดอิโซอิแปลว่ารีบอิโซอิเดยาริมาโชก็คือรีบทำกันเถอะตัวอย่างที่สองさて今度は何を勉強しましょうかさて今度は何を勉強しましょうかแปลว่า เอาละครั้งนี้จะเรียนอะไรกันดี 今度ก็ครั้งนี้ 勉強ก็เรียนนะคะก็คือซาเตะเริ่มขึ้นต้นประโยคเลย แล้วก็ตามด้วยประโยคที่จะชักชวน ตัวอย่างที่3さて次はどこへ行こうかなさて次はどこへ行こうかなแปลว่า เอาละจากนี้จะไปไหนกันต่อดีนะสึกิก็คือต่อจากนี้เนาะอิโคกันนะก็คือเป็นเหมือนกับลังเลหรือแบบขอความเห็นอะไรเงี้ยไปไหนดีนะอะไรประมาณเนี้ยตัวอย่างที่4さてあなたの意見はどうですかさてあなたの意見はどうですかแปลว่า เอาล่ะ ความเห็นของคุณเป็นยังไง อานาตาโนะอิเคนก็คือความเห็นของคุณนะคะโดเดสกะเป็นยังไง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ สั้นๆ เอาไปลองใช้ดูนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ またね。